สวัสดีครับท่านสมาชิก FC ทุกท่านนะครับที่รักนะครับมาพบกันช่องบุญมีนาทีทองครับมาแบ่งปันกัน วันละสูตรนะครับท่านสมาชิก วันนี้จะ มาเสนอตามสัญญาครับตัววิ่ง2ตัวมาตัวนะครับนะ คู่ จับคู่ชุดก็ให้ไปแล้วนะครับนะไม่อยากลงสูตรมากเกินไปนะครับ วันนี้ก็คำเตือนเช่นเคยนะครับต่อไป ก็ สบายใจแล้วท่านสมาชิกนะถ้ารัฐบาลเปิด2ตัว3ตัวนะ ต่อไปทาง YouTube นี่อาจารย์ก็ จะเป็นกลุ่มใน YouTube นะครับนะสมัครเป็นสมาชิกทาง YouTube นะครับนะเป็นจะให้สูตรเต็มที่นะครับนะทาง YouTube นะครับสมัครทาง YouTube นะครับนะ เพราะว่าอาจารย์ก็สักพักหนึ่งไม่กี่ เดี๋ยวก็เดินทางไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับนะจะได้ทำหวยให้เต็มที่นะครับเพราะตอนนี้อาจารย์ก็ ยังเคลียร์งานอยู่ครับนะ จะว่าจะลางานเท่าแก่ก็ยัง ไม่ให้ลานะครับ <laughs> เจ้านายก็ยังให้อยู่ช่วยงานก่อนนะครับให้ช่วยงานเพราะว่าเราอยู่มานานครับ อยู่มานานท่านก็ยัง คนเก่าคนแก่ไม่อยากให้ จริงๆปลดเกษียณงานแล้วท่านจะให้ต่ออายุงานนะครับนะ เพราะว่าอายุงานยัง ปลดเกษียณแล้วนะครับแต่ท่านให้ช่วยงานก่อนนะครับนะคนเก่าคนแก่ก็อาจารย์ก็ต้องช่วยงานสักพักหนึ่งก่อนนะครับนะ เพราะว่าลูกหลานก็ไปอยู่ต่างจังหวัดหมดแล้วนะครับ นี่สูตรนี้ก็ยังไม่เสนอนะครับนะสองตัวมาตัวเดินยาวเหมือนกันนะ นี่สูตรนี้เดินยาวเหมือนกันนะครับ เดินหลายสิบงวดเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าสูตรผิดแหละไม่รู้สูตรไหนจะผิดนะครับก่อนอื่นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางสำหรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องบุญมีนาทีทองตลอดดีมานะครับผมนะวันนี้เสนอ เลขวิ่ง2ตัวมาตัวนะครับนะตามสัญญานะครับ เลขวิ่งล่างมันง่ายนะครับท่านสมาชิกมันมีแค่2หลัก นี่ครับ4กับ5มา5 3นะครับถูก5นะ2ตัวมาตัว ถ้าเราก็ถ้า2ตัวมาตัวเนี่ยถ้าพันออกมามันได้36ชุดนะล่างอย่างเดียวนะครับได้36ชุด ถ้าตัวเดียวได้19ชุดท่านสมาชิก ถ้า2ตัวจะได้36ชุดมันจะย่นมาย่นมานะครับนะ36ชุดยังไงก็ได้กำไรนะครับ วันนี้0กับ1ออก14นะครับนะ เข้ามาก็10กว่างวดนะครับ3กับ4ออก42นะครับ7กับ8ออก83นะครับ7กับ8อีกออก75นะครับนะ งวดนี้8 9กับ0ออก50ถูกครับ นะครับ0กับ1ออก15นะครับนะ วันนี้9กับ0ออก70นะครับ4กับ5ออก64 9กับ0ออก08งวดที่แล้วแต่ข้างล่างอาจารย์ลงให้ท่านสมาชิก2ตัวมาตัวยังไม่เคยผิดนะลงในกลุ่มห้อง VP นะครับหลายงวดแล้วครับ2ตัวมาตัวนะ แต่ข้างบนหลุดจริงแต่ข้างล่างยังไม่เคยหลุดนะครับห้อง V นะ4กับ5มา4ครับ7กับ8มา8งวดนี้4กับ7มา7นะครับ6กับ7มา7นะครับ8กับ9มา92 9กับ0มา0นะครับ5กับ6ออก55มา5นะครับ งวดแล้ว6กับ7มา7นะครับ มา7ครับเข้ามากี่งวดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17งวดนะครับนะก็เดินดีนะครับ ใช้มา2งวดแล้วนะสูตรนี้นะ เป็นสูตรเก่านะครับนี่วันนี้2กับ3ท่านจะมาชิกนะ2กับ3ท่านก็ มาตัวเดียวมา2ตัวก็ได้แล้วแต่เล็งให้3เลยครับฟันธง3เลยนะ นี่3ท่าน งวดนี้มั่นใจระหว่าง2กับ3มั่นใจ3นะครับ ดูทางเดินเลขได้นะครับเห็นไหมตัวที่2มันจะมาเยอะกว่าตัวหน้านะตัวหน้านานๆจะมาทีนะครับ ตรงนี้ นี่จะมาตัวหลังมากกว่าเห็นไหมท่านจะมาจิกมันจะมาตัวหลังมากถี่เห็นไหม นี่มันดูเราต้องดูทางหวยด้วยนี่งวดที่แล้วก็มาตัวหลังนะครับ ถ้ามาตัวหลังมันจะส่วนมากจะย้ำอีกนะนี่ เด่น3รอง2ว่างั้นเด้อนะครับนะ นี่ก็ยิงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนี่เอา2กับ3เนี่ย2กับ3เด่นกว่านี้ มาตัวอย่างน้อยนะครับ ใครไม่มี2ตัวนี้ก็ นี่ อันนี้ที่ว่าหลักสิบแข็งหลักหน่วยแข็งเนี่ยหลักสิบก็1 2 5 6อันนี้ก็เดิน หลักสิบก็เดินมา10กว่างวดเหมือนกันนะครับ หลักหน่วยก็ เดินมา10กว่างวดเหมือนกันหลักหน่วยนะ นี่หลักหน่วยนะครับนี่ หลักหน่วยก็ไม่เคยผิดเห็นไหมครับ ถ้า2มา 10เห็นไหมมันจะแยกเลยถ้า3มาหน่วยนะครับ3มาก็มาหน่วยนี่ถ้า3มาเห็นไหม3มาจะเป็น1 3นะจะเป็นวันสงกรานต์หรือเปล่า1 3 2 3 5 3 6 3ถ้า3มานะให้เน้นอยู่นี่4ชุด4ชุดนี้ท่านจะมาเน้นไว้ เนี่ย4ชุดนะ ถ้า2มาจะเป็น20นี่วันยุบสภาพอดีเลย <laughs> ถ้ามา20ยุบสภาเลย23 25 26 27นี่มันจะมีแค่นี้ครับนะทั้งหมดก็ อันนี้ก็4 5 6 7 8 8 1 2 3 4 5 6 7 8 8ชุดนะครับ8ชุดไม่มากมายอะไรท่านจะมีแคปหน้าจอไว้เลยนะ นี่ นะครับ วันที่ยังไม่บอกเลยนะเดี๋ยวงงอีกเอ๊ะของงวดไหนอีกนะ1 เมษายนนะครับ1 เมษายนนะครับท่านจะมาจิกนะเดี๋ยวงงไม่ได้ลงวันที่ให้นะครับนะ นี่นะครับ ยังมีสูตรเยอะแยะนะครับนะ ที่จะลงให้ สูตรคัดทั้งวัน เป็น วันนี้คัดครึ่งวันน่ะ เป็น 20-30 สูตร แล้วก็หาขึ้นมาจดไว้นะครับแต่ก็ยังไม่ลงให้ก็มีก็เอาไว้เผื่อว่ามันจะเดินไหมถ้าเดินต่อเดี๋ยวมันลงให้นะสูตรใหม่ก็เยอะแต่ยังไม่ลงนะครับเดี๋ยวมันจะมาตีกันแล้วก็สับสนไม่รู้จะจับตัวไหนอีก <laughs> นะครับแคปหน้าจอนะครับนะ นี่ชอบก็เอาไม่ชอบก็ผ่านนี่ล่างนะครับ2ตัวมาตัว2กับ3นะครับ2กับ3นะครับสูตรก็ให้ท่านสมาชิกไปแล้วนะสูตร ห้องสูตร VIP ก็ให้ท่านสมาชิกไปแล้วนะครับ2ตัวมาตัว2กับ3นี่ ให้ท่านไปแล้วเรียบร้อยนะครับ รู้สึกว่าท่านอาจารย์ก็ให้ไปแล้วนะสูตรนี้นะครับ2ตัวมาตัวนะครับนี่นะครับ สูตรนี้เดินยาวครับนะ แค่นี้ก่อนครับขอให้โชคดีมีชัยครับผมขอให้เฮงเฮงรวยๆนะครับนะนี่8ชุดตรงๆนะครับนะ8ชุดตรงๆท่านจะกลับก็ได้ไม่ว่ากันนะครับเพราะบางทีหลักมันเพี้ยนได้นะไม่รู้คนซ้ายไปยืนขวาคนขวามาอยู่ฝั่งซ้าย <laughs> มันก็ไม่แน่เหมือนกันมันก็สลับหลักได้นะครับนะควรกลับนะครับท่านสมาชิกขอโชคดีมีชัยครับอย่าเจ็บอย่าจนเข้ามาแล้วขอให้เฮงๆรวยๆครับสวัสดีนะครับ